สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหนะนึกว่าไอ้ยังกว่าครับนามสกุลยุ่นยุ่นนั่นไหมอ่าสวัสดีตอนคืนแรงครับช่วงนี้ประมาณเท่าไหร่วะน่าจะทุ่มเศษๆนะครับประมาณทุ่มสี่สิบห้าสิบโดยประมาณถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นู้นเฮ้ยไม่ใช่ดิณที่นี้ผม บูเป็นตะสีแสบสู่คนเนี่ยอู้เป็นตะเสียบผมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย ไอ้ยะโอ้ปฏิโทโอ้อันนี้ปลาช่อนยังไม่แหวครับเขาเรียกว่าช่อนยังไม่เขาเรียกอย่างวะเขาเรียกว่าอะไรยังไม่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 ครัวครับไม่ครัวดีกว่านะผมพูดภาษาภาษากลางไม่ใช่ผมเพราะผมยังไม่อยู่ไทยโดนครับผม <laughs> อยู่ข้าวเดียวนี่ครับน้องเบยปลาช่อนนาครับน้องเบยมึงเนี่ย ตัวนี้มีไข่ด้วยตัวนี้ตัวใหญ่ครับมีไข่ด้วยนัดชอบผมนะอันตัวต่อมาอ๋อตัวเล็กครับตัวเล็กได้ตัวใหญ่ดีครับได้เหมือนกันได้หมดครับได้หมดสดชื่นครับนะ <laughs> ตัวเล็ก ไม่ทันแล้วครับผมกลืนแล้ว โอ้ยนะขอโทษขออภัยนะครับนะขอโทษขออภัยนะโอ้ยนั่นนะเสรดพังพรกับเสรดไปคือมือถือว่าผู้ใดปิดไฟวะไม่ใช่นี่หว่า นี่ครับนะโอ้นี่ครับปลาหลังจากที่ผมไปหาอยู่หากินตามสไตล์ผมเหมือนเดิมกับผู้บ่าวไทยบ้านแล้วหรือที่เรียกว่าผู้บ่าวแนวแก้ครับผมบุยคิดถึงแถบเบียแนวแก้เหลือไหม โอ้ยช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับหนาวจังไรเอาจังเลยครับดูแลสุขภาพด้วยเป็นห่วงทุกคนครับนะนี่แหละเขาเรียกว่าหนาวแทบแย่แนวแก้มีไหม โอ้เนี่ยครับเนี่ย อันนี้ก็ปลาแดดเดียวแต่รู้สึกว่าผมว่ามันจะหลายแดดแล้วนะเนี่ย <laughs> โอ้ยหนอนรำไรแต่หนอนไม่มีหนอนเป็นไรครับมันหนอนไม่มีกระดูกไม่ติดฟันไม่ติดคอครับผมหนอนไม่ติดฟันไม่ติดกินได้ครับผมอาท้ายมาฝากพี่ฝากน้องลุงป้าน้าอาครับผมสวัสดีพี่เลียหำครับผม